เราจะมาพูดถึงโหมดใหม่นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งก็คือใครที่เป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์นะจะชื่นชอบเพราะว่าเหมือนได้ย้อนวันวานนะทุกคนก็ก็คือโหมดใหม่นะครับ เรียกว่าประจนภัยหนังสือนิรนามนะครับ ตั้งแต่แบบว่าตอนที่เราไปเจอหมาสามหัวดิอ่ะซึ่งเพื่อนๆก็ต้องแบบผ่านด่านแรกนะครับ ผ่านภายใน หกสิบ วินาที ผ่านด่านโดยไม่กำจัดหมานะครับ หรือผ่านด่านและเอาชนะหมายักษ์สามหัวอ้าวแสดงว่าอี quest เนี่ยต้องเล่นสองรอบก็คือ อันแรกคือตีหมาให้ตายซึ่งไม่ยากหรอก แต่ว่าอันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการทำให้หมาไม่ซีมองเท่งละกันวิดูดิภาพมันก็น่ารักเห็นไหมนี่น้องหมาทำไมน้องหมานอนแล้วตามันเปิดเลย หมาแบบหลับในอะอุ้ยหมาตื่น ดุกดิกเรียกดุกดิกแล้วกันอ่ะอันที่บอกนะ เราต้องล่อหมามาทางด้านขวาคุณผู้ชม นี่แล้วก็ล่อมาใช่ปะเสร็จแล้วมันจะมีกดปุ่มมือปึ๊บปึ๊บมันก็จะเล่นพินปึ้งเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ตรงประตูแล้วก็กดเปิดนี่อย่าให้หมาตายครับเราก็ผ่านแล้วเพราะว่าเปิดประตูได้เห็นปะง่ายนิดเดียว อย่าลืมกดติดตาม bavinciplay ทำมาเป็นอ่านหนังสือทำมาเป็นแบบเออสนใจในบทเรียนมันมันก็ทำแต่ดูเอลฉันรู้นะ สวัสดีคนดูทุกคนนะคะมีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinciplay วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Harry Potter นะครับ Magic Awakened อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมดใหม่นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งก็คือใครที่เป็นแฟนคลับ Harry Potter นะจะชื่นชอบเพราะว่าเหมือนได้ย้อนวันวานนะทุกคนก็คือโหมด The Book with No Name นั่นเองนะครับวิธีการเข้าไปนะครับเพื่อนๆกดที่ตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ผจญภัยหนังสือนิรนามตรงนี้เลยนะครับซึ่งพอเพื่อนๆผ่านเนี่ยเพื่อนจะได้อัญมณีสีส้มด้วยนะเออแบลป้าสีส้มก็ก็คือโหมดใหม่นะครับเรียกว่าผจญภัยหนังสือนิรนามนะครับหรือ The Book with No Name นั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเออรีวิวกันนะครับว่าโหมดนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็เล่นกันยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ขอทุกคนนะครับได้รอยยิ้มกลับไปนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปดูกันเลยอย่างแรกเลยเกี่ยวกับโหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นโหมดนี้นะครับจะต้องสำเร็จภารกิจฤดูกาลควิดดิชและเรียนรู้การบินสามก่อนนะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในหน้า quest แหละเพื่อนๆก็ทำให้มันผ่านนะพอผ่านแล้วนะครับหนังสือเนี่ยมันจะเรืองแสงแบบนี้เลยแบบเปล่งประกายแบบว้าว is amazing ประมาณนี้นะครับซึ่งหมายความว่าอันเนี้ยปลดล็อกแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับอ่ะสมมติถ้ากดเล่นก็กดเข้าไปเลยเปิ้ง คือตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวคุณผู้ชมของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เราเคยอ่านหนังสือหรือในหนังอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ซึ่งอันเนี้ยเขาทำมาแค่ภาคศิลาอาถรรพ์ซึ่งในอนาคตผมว่ามันน่าจะสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร มันจะต้องมีในส่วนของในภาคอื่นๆเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างเงี้ย เออ หรืออาจจะมีแบบภาคต่อเนื่องแบบ Fantastic Beasts อุ้ยไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรอะย้อนวันวานดีคุณผู้ชม ซึ่งการเล่นเนี่ยง่ายมากเห็นป่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเป็นเรื่องในตอนของปริศนาของสเนปคุณผู้ชม ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเออทำยังไงถึงจะได้เออของมานะครับผมของก็จะมีแบบเนี้ย เหรียญเหมือนเหมือนปลดดาวอะถ้าเราทำได้ครบเราก็จะได้อัญมณีส้มทั้งหมดเนี่ยได้ต้องกี่อันนะเจ็ดสิบ อ่ะเราให้ดูก่อนเบื้องต้นเรามาเล่นด่านแรกกันก่อนคุณผู้ชม ด่านแรกเนี่ยคือเขาเริ่มตั้งแต่แบบว่าตอนที่เราไปเจอหมาสามหัวดิอ่ะซึ่งเพื่อนๆก็ต้องแบบผ่านด่านแรกนะครับผ่านภายในหกสิบวินาทีผ่านด่านโดยไม่กำจัดหมานะครับหรือผ่านด่านและเอาชนะหมายักษ์สามหัวอ้าวแสดงว่าอี quest เนี่ยต้องเล่นสองรอบก็คืออันแรกคือตีหมาให้ตายซึ่งไม่ยากหรอกแต่ว่าอันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการทำให้หมาไม่ซีมองเท่งละกันวิดูดิภาพมันก็น่ารักเห็นไหม นี่น้องหมาทำไมน้องหมานอนแล้วตามันเปิดอย่างเงี้ย หมาแบบหลับในอะหุยแล้ว ดูดิ
You have to move its paw.
แฮร์รี่รอนแล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ แบบกระปุกกระปิกอะนะ
Come on.
สุด
Okay, push.
ๆดันพร้อมกัน
I'll go first. Don't follow until I give you a sign.
ฉันจะ เข้าไปก่อน
Does it seem a bit
นี่รอให้สัญญานี่ทำเป็นเก่งแฮร์รี่สมัย นั้นเนาะปีหนึ่งแท้ๆอุ้ยหมาตื่น
quiet to you?
ดุกดิกเรียกดุกดิกแล้วกันอ่ะอันที่บอกนะเราต้องล่อหมามาทางด้านขวาคุณผู้ชมนี่เราก็ล่อมาใช่ปะเสร็จแล้วมันจะมีกดปุ่มมือ ปึ๊บ ปึ๊บมันก็จะเล่นพินปึ้งเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ตรงประตูแล้วก็กดเปิดนี่อย่าให้หมาตายครับเราก็ผ่านแล้วเพราะว่าเปิดประตูได้ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวอีกครั้งหนึ่งเราก็ตีให้หมามันตายจบอันต่อไปก็เล่นหมากรุกแต่ไม่อยากจะเฉลยอะดิอ่ะเฉลยหน่อยละกันไหนเข้ามาดูแล้วนี่ทำเป็นแบบรู้ดี รู้ดีรู้แจ้งนะอันนี้ง่ายมากทำมาเป็นบอกเป็นง่ายพอเล่นมาแล้วอันเนี้ยเราถ้าตามเนื้อเรื่องต้องให้รอนโดนโดนแบทก่อนก็คือโดนกินก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะเราเริ่มที่รอนแล้วให้รอนไปตรงนี้ปึ้ง
Nearly there. It's the got to make some sacrifices.
รอนจะเสียสละตัวเองแฮร์รี่บอกอย่า
But
จะอยากหยุดยั้งเออสแนปหรือเปล่า นู่นนี่นั่นนะครับไม่เราเดินมาตรงนี้เนาะให้รอนเดินมานี่อย่างที่
do you want to stop Ron?
บอก
Look, if you don't have
พูดมากแฮร์รี่ทำมาเป็น ป้าบรอนโดนควันชัวร์ๆ โอ้ย โดนทุบกระหม่อมอ่ะต่อไปเราเดินแฮร์รี่คุณผู้ชมเราเดินไปไหนได้เราอันนี้นะอันนี้แบบถ้าเราไม่ได้รู้เนื้อเรื่องหรืออะไรเลยนะครับเรือให้ดูเรือเป็นหลักเรือมันจะเดินอย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเรือเรือมันกินมันจะกินอย่างนี้ปึ้ง เนี่ยแนวแนวตรงเนี้ยฉะนั้นเราต้องเดินยังไงก็ได้นะครับให้เราไม่โดนเรือกินเราก็เดินมาตรงนี้ปึ้ง
Checkmate.
Checkmate แปลว่าลุกคาด นี่เห็นไหมเดินสองตาตามภารกิจเขาเลย ตายซะนางคิง นี่ทำมาเป็นมั่นเพื่อนโดนตีกระหม่อมแตกไปแล้ว ชนะอันนี้ก็คือสองด่านแหละ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของปริศนาสเนปด้วยความช่วยเหลือของรอนแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่จึงเข้าสู่ห้องถัดไปได้อย่างสำเร็จ และการขัดขวางไม่ให้ศาสตราจารย์สเนปขโมยศิลาอาถรรพ์ก็ใกล้สำเร็จแล้วนี่ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะว่านึกว่าสเนปเป็นคนร้ายแต่เปล่าคนร้ายคืออะไรครีเรลนี่นี่เฮอร์ไมเออไม่ใช่เฮอร์ไมโอนี่วอลเดอมอร์อยู่ข้างหลังหัวอย่างนี้นะอ่ะภารกิจคือผ่านด่านครั้งแรกอันที่สองดื่มเครื่องดื่มมาเนี่ย pop-up เขาน่ารักนะชอบ นี่เราเข้าประตูมาแล้วคุณผู้ชมรอนมาไหมรอนไม่มาดีโดนทุบไปแล้วเฮ้ย
This must be Snape's.
เวทมนต์ของสเนปพวกเราทำ ไงดีอุ้ยเราต้องเริ่มกินหรอเขาบอกว่าขวดเล็กยังไงก็ปลอดภัยนี่ลองให้เฮอร์ไมโอนี่ก่อน
What do we have to do? A bottle of potion.
ให้เฮอร์ไมโอนี่ดื่ม
Have you got the answer? Tell me. What?
นี่
Oh, Harry. I don't.
ไม่ใช่ขวดนี้หรอโอเคดีนะเฮอร์ไมโอนี่มันฉลาดอ๋ออันนี้ปะ
A bottle of potion.
Have you got the answer? Tell me. What is it?
นี่ไปสีม่วง
Oh no. Ha-
<laughs> คนนี้คือยาพิษโอเคอันนี้ก็เล่นให้ตลกเฉยๆนะคุณผู้ชมงั้นเราต้องให้อันนี้เฮอร์ไมโอนี่มันกิน
A bottle of potion.
ไหนเธอดื่ม สิ
Have you got the answer? Tell me. Harry, there's only enough potion for.
Go back and grab Ron.
เห็นไหม อุ้ยถูกต้องเป็นไงล่ะ
Grab brooms from the... I might be able to...
But Harry.
Well, I quick.
ไม่ต้องพูด มากจะสอน
Good luck.
quest เข้าใจไหมนางหัวฟูนี่ bye bye เราเอาอันนี้นะคะน้องขวด small จิ๋วที่สุดแล้วเราก็ดื่มเองเฮอร์ไมโอนี่จะดื่มได้ยังไงเพราะว่าไปแล้วนี่เราไปนี่ก่อน
A bottle of potion. Right, this must...
ยาอ่ะอันต่อไปศิลาอาถรรพ์แล้ววิหลังจากผ่านบททดสอบหลายครั้งแฮร์รี่คิดว่าต้องเผชิญหน้ากับศาสตราจารย์สเนปนั้นกลับพบว่าคนที่อยากขโมยศิลาอาถรรพ์จริงแล้วคือศาสตราจารย์ครีเรลเห็นไหมล่ะพูดเรื่องอื่น
I see myself shaking hands with Dumbledore. I... I've...
Get out of the way!
นี่เราต้องไม่บอกเราเห็นตัวเองอ่ะมีเออศิลาอาถรรพ์อยู่ในกระเป๋าเว้ยถ้าตามในหนังนะเออเป็นไงเห็นไหมต้องเป็นคนที่เป็นแฟนคลับเท่านั้นถึงจะตอบคำถามได้นะเนี่ยเราจะไม่มอบศิลาอาถรรพ์คุณผู้ชมไปเลยทุกคนสู้มันไปเลยแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ของฉันใช้ผู้คุมวิญญาณคิดว่าไงเลิศปะเลิศไม่มีอะไรได้เลยอุ้ยคีเร็วน่ากลัวมากหัวโล้นโอ้ยแล้วดูหน้าวอลเดอมอร์อุ้ยนี่เรามือจับหน้าไงถ้าตามในเนื้อเรื่องคือมันจะมีพลังแบบเวทมนต์โบราณนะครับที่เรียกว่าความรักทุกคน protect เราอยู่แฮร์รี่เอามือจับอะ มันก็เลยทำให้แบบโวลเดอมอร์ที่เป็นด้านตรงข้ามนะสลายไปนี่เป็นไงล่ะงารู้จริงเรื่องปิ้งย่างสุดๆต้องบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหนังสือนิยายเนาะที่ทำให้ผมอะรักการอ่านเลยนะเออสตาร์ที่จะรักการอ่านแบบปกติที่จะแบบไม่ชอบการอ่านเลยนางเอกที่ไม่คาดคิดวิหลังจากผ่านประตูเปลวไฟสีดำเข้าไปเฮอร์ไมโอนี่พบบุคคลที่เธอไม่คาดคิดนั่นคือศาสตราจารย์ควีเรลอ้าวแกเป็นคนมาที่นี่นางเฮอร์ไมโอนี่อ้าวอันนี้แบบพิเศษเหรอแบบใหม่ปะไม่เป็นไรแกตายเหมือนเดิมฉันบอกให้เลยนะเป็นไงเฮอร์ไมโอนี่ใช้ศาสตร์มืด <laughs> แกก็ไม่เท่าไหร่หรอกอ้าวโอ้ปล่อยไฟบ่อยนะแกเจอพลังหัวฟูหน่อย นี่แน่ ไปอุ๊ย เออเป็นไงล่ะเฮอร์ไมโอนี่ศาสตร์มืดสุดๆเฮอร์ไมโอนี่ศาสตร์มืดฮือ ตัวเล็กเหมือนปีหนึ่งแต่จริงๆแล้วตอนเนี้ย skill คือปีห้า <laughs> อย่างที่บอกนะทุกคนเมื่อกี้ก็คืออันยากๆเรียกว่าอันยากอะอันใช้สมองแบบ puzzle น่ะจะมีแค่หนึ่ง สอง สามแค่นี้แหละนอกนั้นก็เป็นต่อสู้ธรรมดาและง่ายไหมคุณผู้ชมอ่ะใครที่อยากได้เพชรส้มแบบง่ายๆนะครับแล้วก็อินไปกับเนื้อเรื่องนะครับสนุกสนานของแฮร์รี่ตั้งแต่แบบ original นะเออก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ได้รับเสียงหัวเราะกลับไปแล้วก็รอยยิ้มกลับไปนะครับผมถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ล่ะเออแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับยินดีจะตอบยินดีจะพูดคุยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ